สวัสดีค่ะ พบกับรายการมองหลายมุมนะคะ จากห่วงใย Thai Business และสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทยนะคะณวันนี้เราคงจะเห็นแล้วนะคะว่า นอกจากรัฐบาลนะคะที่จะได้ทุ่มทั้งงบประมาณ แล้วก็กำลังทั้งหลายไปช่วยในเรื่องของผู้ที่ประสบปัญหานะคะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น จะเห็นนะคะว่าในช่วงปัจจุบันเนี่ยภาคธุรกิจนะคะทั้งบริษัทขนาดใหญ่กลางเล็กออกมาให้ความช่วยเหลือ สังคมกันเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบในการบริจาคเงิน การบริจาคสิ่งของนะคะหรือว่าแม้บริษัทขนาดใหญ่ๆ อย่างเช่น บริษัทขออนุญาตเอ่ยนามแห่ง SCG นะคะก็ได้ทำในเรื่องของห้อง ICU นะคะกลุ่มปตท.เองก็ได้บริจาคในเรื่องของ ตัว ผลิตภัณฑ์ที่ทางการแพทย์สามารถนำไปใช้ได้นะคะแล้วก็อีกหลากหลายบริษัทเลยนะคะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะต้องขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณผ่านรายการนี้เลยนะคะวันนี้ก็ จะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทของธุรกิจต่อสังคมในยุคโควิดนะคะค่ะพบกับแขกรับเชิญเช่นเดิมนะคะรองศาสตราจารย์ดร.พสุ เดชะรินทร์นะคะจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเก๋ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์นิ้งเองก็นั่งอยู่เป็นกรรมการนะคะของหลายๆบริษัทซึ่งบริษัทที่อาจารย์นั่งเป็นคณะกรรมการอยู่คงได้ออกมา มีกิจกรรมนะคะมีนโยบายที่ช่วยในเรื่องของ สังคมเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบกับโควิดมากมายเลยนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันอาจารย์มองว่า จริงๆศัพท์มันเยอะเลยนะคะเราได้ยินมาตั้งแต่ CSR นะคะ Corporate Social Responsibility จนมาถึงเรื่องของความยั่งยืนในการทำธุรกิจนะคะ Sustainability จริงๆแล้วมัน แก่นมันอยู่ตรงไหนคะอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วแก่นมันง่ายๆครับ คือว่าถ้า คำถามที่นักธุรกิจภาคธุรกิจต้องถามตัวเองก็คือว่าถ้าสังคมถ้าประชาชนอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย ธุรกิจยังอยู่ได้อยู่หรือเปล่า นะครับ ซึ่งตรงนี้เองต้องเรียนคุณเก๋เรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าแนวคิดตรงนี้ค่อนข้างมีพัฒนาการมาพอสมควร นะครับ ในอดีตที่เมื่อกี้คุณเก๋พูดถึงเรื่องของคำว่า CSR นะครับ เรื่องของ Corporate Social Responsibility ก็ถูกพัฒนาขึ้นมานานแล้ว แต่แล้วทีนี้มันก็มีอยู่ยุคหนึ่งนะครับที่เริ่มมีแนวคิดอีกอันหนึ่งเกิดขึ้น ที่บอกว่าหน้าที่ของธุรกิจต่อสังคมอ่ะ ก็คือทำกำไรให้ได้มากขึ้น โดยอยู่ภายใต้ขอบเขตกฎหมาย ก็ทำให้หลายๆบริษัทเนี่ยเบี่ยงเบนเป็นเน้นในเรื่องของการทำธุรกิจทำกำไรมากขึ้น นะครับ แต่แล้วนะฮะพอแนวคิดเรื่องของหน้าที่ของธุรกิจคือเพื่อทำกำไรเนี่ย ไปได้สักพักหนึ่งธุรกิจก็เริ่มมองเห็นแล้วครับว่าอยู่ไม่ได้ นะครับ สังคมเองนะประชาชนชุมชนเองนะเขาต้องการความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆจากธุรกิจตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้น CSR ก็กลับมาเฟื่องฟูใหม่ นะครับทีนี้จาก CSR ที่เฟื่องฟูเนี่ย ประมาณยุคปี 90 ปี 2000 กว่าเนี่ยนะครับไมเคิลพอตเตอร์อาจารย์ด้านกลยุทธ์ชื่อดังของ Harvard เขาก็เขียนบทความหนึ่งขึ้นมานะแล้วตอนนั้นเขาก็ใช้คำอีกคำหนึ่งขึ้นมาคือคำว่า CSV นะครับคุณเก๋หรือท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินนะ CSV CSV นะครับย่อมาจากคำว่า creating share value นะครับแนวคิดของ CSR กับ CSV นี่มีความต่างกันนิดหนึ่ง นะครับ CSR คือการช่วยเหลือสังคมซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจเลยก็ได้ครับ อาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวโยงอาจจะไม่ได้ทำอะไรกับธุรกิจเลยเพราะฉะนั้นพอเป็น CSR ปุ๊บเนี่ยก็คือธุรกิจตั้งงบออกมาแล้วให้กับสังคมอย่างเดียว นะครับโดยที่ธุรกิจตัดเป็นค่าใช้จ่ายอย่างเดียวไม่ได้ผลกับอะไรมาทั้งสิ้น นะครับก็เราอาจจะเห็นบ่อยในแต่ก่อนนี่ครับบริจาคนู่นบริจาคนี่อันนี้ก็คือ CSR นะครับแต่ขณะเดียวกันพอ Michael Porter เขียนบทความเรื่องของ Creating Share Value หรือ CSV ขึ้นมาเนี่ยก็นำไปสู่ปรากฏการณ์ใหม่ นะไอ้คำว่า Creating Share Value หรือ CSV ก็คือว่า ธุรกิจช่วยสังคมจริง แต่ไม่ใช่ช่วยสังคมแล้ว สังคมได้อย่างเดียว ทำยังไงให้ธุรกิจได้ด้วย นะครับคือสังคมก็ได้ธุรกิจก็ได้ เช่นนะครับถ้าเกิดบริษัทบอกว่าจะลดใช้ ปล่อยแก๊สเรือนกระจก นะปล่อยแก๊สเรือนกระจกไป ซึ่งอันนั้นคือการช่วยเหลือสังคมแต่ถ้าเกิดบริษัทมองว่าการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการดำเนินงานลดเรื่องค่าใช้จ่าย ของบริษัทด้วย อันนั้นแหละครับจะเริ่มมองเป็นตัว CSV แล้ว Creating Share Value นะครับแล้วจาก CSV จาก CSR มา CSV นะครับแล้วมาถึงจุดที่ปัจจุบันอยู่เนี่ยท่านคุณเก๋เองท่านผู้ชมก็คงทราบนะแนวโน้มความตื่นตัวเรื่องของ ESG ก็มามากขึ้น นะครับเรื่องของความช่วยเหลือความสัมพันธ์บทบาทต่อสังคมที่อยู่ใต้ตัว S นะครับคือตัว Social ใน ESG ก็มานะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในทุกสถานการณ์ที่ สังคมที่บ้านเมืองมีความเดือดร้อน นะครับไม่ว่าจะจำได้ไหมครับสถานการณ์น้ำท่วม ภัยหนาวนะไฟไหม้ นะครับ ภาคธุรกิจ ชุมชนสังคมก็พยายามเข้าไปมีบทบาทช่วยเหลือทั้งสิ้นเพียงแต่จะอยู่ในรูปแบบของ CSR CSV หรือเป็นส่วนหนึ่งของ ESG เท่านั้นเองครับ
ค่ะ จำได้นะคะอาจารย์เราเคยคุยกันอยู่ตอนหนึ่งนะคะที่บอกว่าเอ๊ะเราจะต้อง doing well ก่อนหรือแล้วเราค่อย doing good นะคะณวันนี้ก็จะมีคำถามนะคะจากผู้ประกอบการว่า โอ้โหเราก็ลำบากนะผลกระทบกับ กำไร เราจะเหลือ กำไรไปช่วยสังคมไหมหรือเราต้องช่วย พนักงานเราก่อน ตรงนี้อาจารย์มีแนวคิดยังไงคะ
ครับ จริงๆก็เข้าใจนะเพราะธุรกิจก็ต้องอยู่รอด ธุรกิจเองก็ต้องรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้นด้วย นะครับแต่ว่าสิ่งที่หวังจะได้กำไรในช่วงวิกฤตเนี่ยก็ไม่อยากใช้คิดในเชิงของกำไรที่แบบสูงที่สุด นะหรือ maximize your profit นะครับผมตอนนี้คือว่าตอนนี้ผู้ถือหุ้นเองนะครับผู้บริหารเองก็จะเข้าใจ คือ แล้วอย่าลืมที่ต้องคิดด้วยนะครับคือว่าสังคมอยู่ไม่ได้ธุรกิจก็อยู่ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสังคมอยู่ไม่ได้ประชาชนอยู่ไม่ได้คำถามคือแล้วใครจะมาซื้อสินค้าบริการของธุรกิจท่าน นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้ทุกคนคือต้องรอดไปด้วยกัน นะและการรอดไปด้วยกันก็คือต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือกัน และจริงๆอยากจะเรียนคุณเก๋กับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ย พอได้เริ่มเห็นเริ่มสังเกต พฤติกรรมแพทเทิร์นแนวทางในการเข้าไปมีบทบาทช่วยเหลือสังคมขององค์กรธุรกิจต่างๆและอาจจะขออนุญาตโดยเฉพาะองค์กรที่พอมีกำลังทรัพย์หรือมีกำลังเหลืออยู่เนี่ย ก็พอจะจัดออกมาเป็นได้เป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะซึ่งอาจจะไม่ได้แบบ3กลุ่มนี่คือที่สุดแล้วนะแต่กำลังมองว่านี่คือ3กลุ่มที่พบเจอเป็นแพทเทิร์นที่พบเจอทั่วๆไป นะครับกลุ่มที่1เนี่ยเป็นการช่วยเหลือในลักษณะที่ใช้ทรัพยากรนะครับใช้ความสามารถใช้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยไป ช่วยเหลือ อันนี้เราจะเจอเยอะที่สุดครับ บริจาคเครื่องมือทางการแพทย์ นะครับบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ บริจาคอาหาร นะครับบริจาคสถานที่เพื่อให้ตั้งเป็นโรงพยาบาลสนาม นะครับหลายๆบริษัทเนี่ยจริงๆอยากจะบอกว่าเกือบทุกบริษัทด้วยซ้ำไป นะครับได้ทำวิธีนี้นะหรือแม้กระทั่งการใช้เครือข่ายโทรคมนาคมที่ตัวเองมีอยู่ ในการจองฉีดวัคซีน นะครับซึ่งอันนี้คือเราใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ นะครับไม่ว่าจะเป็นงบประมาณมีอยู่มีพื้นที่มีโกดังอยู่ นะครับมีโกดังมีพื้นที่อยู่ให้ตัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามมีเครือข่ายโทรคมนาคมอยู่ให้ใช้สำหรับการจองวัคซีนนะครับมีงบประมาณมีกำลังทรัพย์เหลืออยู่ซื้ออาหารซื้ออะไรพวกนี้ไปบริจาค นะครับอันนี้จะเป็นแพทเทิร์นที่1รูปแบบที่1ซึ่งจะเป็นรูปแบบที่เราค่อนข้างพบเจอเยอะที่สุดแล้วก็เชื่อว่าทุกบริษัทก็ทำแบบนี้ และอย่าว่าแต่เป็นบริษัทเลยครับ ผมคุณเก๋เองก็ทำผมเองก็ทำจะทำในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เป็นการบริจาคเงินการเป็นโทรไปให้คำปรึกษาอะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าคนทำทีนี้พอเป็นอีกรูปแบบนึงครับรูปแบบที่2นะรูปแบบที่2เนี่ยก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อบริษัทแล้วกันนะฮะเดี๋ยวรูปแบบที่2และ3มันจะต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อบริษัท รูปแบบที่2คือไม่ใช่แค่การเอาทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยไปช่วยเหลืออย่างเดียวครับแต่เป็นการต่อยอดนวัตกรรมที่ตัวเองมีอยู่เพื่อมาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับ คือนึกภาพง่ายๆครับว่า ในช่วงเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยถ้าภาษาสตาร์ทอัพก็คือว่ามี pain เกิดขึ้นเยอะ ใช่ไหมมี pain เกิดขึ้นเยอะมีความหงุดหงิดความไม่สะดวกสบายมีความลำบากเกิดขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นคำถามคือ แทนที่ธุรกิจจะเอาสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ไปช่วย ธุรกิจสามารถเอาเรื่องของนวัตกรรมเอา innovation คิดสร้างสรรค์ใหม่ๆพัฒนาสิ่งที่ตัวมีเองมีอยู่ต่อยอด นะครับต่อยอดจับเล็กผสมน้อยจับแพะชนแกะเพื่อไปช่วยแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ได้ปะ นะครับอันนี้ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือของเครือซีเมนต์ไทยของ SCG นะครับซึ่งเครือซีเมนต์ไทยเองเนี่ยถ้าเกิดทุกท่านจำได้ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของการทำเตียงกระดาษ นะครับแต่ก่อนจริงๆบอกว่ากระดาษทำเตียงก็ไม่ได้มีอะไรใหม่แต่ก่อนเนี่ย SCG ก็ทำกระดาษที่ทำเอามาทำเป็นเก้าอี้นั่งถ้าเกิดท่านไหนไปงานสัปดาห์หนังสือคงจะเจอเยอะนะมีเก้าอี้นั่งมีอะไรแต่พอเตียงผู้ป่วยไม่พอนะครับก็ SCGP ก็พัฒนาออกมาเป็นตัวเตียงกระดาษต่อเนื่อง นะครับหลังจากเตียงกระดาษเสร็จนะครับยังมีอะไรครับมี modular unit สำหรับการทดสอบการติดเชื้อ นะครับเป็น unit ที่สร้างขึ้นมาด้วยระบบ modular นะใช้เวลารวดเร็วทดสอบการติดเชื้อ นะครับและกลายเป็น unit ใช้ในการเคลื่อนย้ายคนป่วย unit ที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายคนป่วยผ่านทางอากาศนะครับหรือที่เมื่อกี้คุณเก๋พูดตอนนี้สามารถสร้าง ICU แบบ modular ได้ภายในเวลา 1 สัปดาห์ นะครับก็คือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโรงพยาบาลไหนที่มีความต้องการห้อง ICU ไม่พร้อมทาง SCG ก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือโดยเอานวัตกรรมเอาความสามารถที่ SCG มีอยู่เนี่ยมาประกอบร่างเข้าด้วยกันเป็น innovation เพื่อแก้ไข pain point ที่มีอยู่ นะครับอันนี้คือแบบที่ 2 แบบที่ 3 ครับก็เป็นการพัฒนาต่อยอดเช่นเดียวกันครับแต่เป็นการพัฒนาต่อยอดจากกลยุทธ์ของบริษัท อันที่2เนี่ยเป็นการต่อยอดในเชิงของนวัตกรรม นะครับในเชิงนวัตกรรมอันที่3เนี่ยในเชิงของ strategy นะครับจาก strategy ที่เรามีอยู่นะจากกลยุทธ์ที่บริษัทมีอยู่คำถามคือจะมาสามารถต่อยอดและมาช่วย สังคมในช่วงโควิดนี้ได้ไหม ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างกรณีของ Robinhood นะครับแพลตฟอร์ม Food Delivery ของทางธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับซึ่งจริง Robinhood เองถ้าเกิดท่านผู้ชมจำได้เราก็คุยกันหลายรอบ Robinhood เองตอนจัดตั้งเนี่ยเขามี purpose ชัดเจน นะครับคือเป็นแอปเพื่อคนตัวเล็ก นะครับเป็นแอปพลิเคชันเพื่อคนตัวเล็กก็คือไม่คิดค่า GP เพราะฉะนั้นทุกท่านคงเห็นในช่วง 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่พอรัฐบาลประกาศเป็น เขาไม่ใช่คำว่าล็อกดาวน์นะครับเป็น restriction นะครับเกิดขึ้นสิ่งที่ Robinhood ประกาศคืออะไรครับ ก็คือไม่คิดค่าขนส่ง นะครับเราช่วยท่านท่านเราช่วยคุณคุณช่วยร้าน นะเกิดการส่งต่อความดีแบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเป็นการส่งต่อความดีจาก Robinhood ไปให้กับ คนที่สั่งอาหารไม่มีค่าขนส่งพอไม่มีค่าขนส่งปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นร้านเองก็อยากจะช่วยเหลือ นะครับเราจะเห็นปรากฏการณ์ทำความดีหรือส่งต่อความดีนี้กันอยู่เยอะพอสมควร นะครับปรากฏว่าผู้บริโภคหลายคนแทนที่จะสั่งอาหารมาให้ตัวเองสั่งอาหารให้ไรเดอร์ ร้านอาหารแทนที่จะขายเท่านี้กลับแถมอาหารเพิ่มขึ้นให้ไรเดอร์ นะครับก็เป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเป็นการต่อยอดจากกลยุทธ์ตัวเองที่มีอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนคุณเขเรียนท่านผู้ชมครับว่าในช่วงของวิกฤตโควิดเองเนี่ย นะครับเราได้เริ่มเห็นบทบาทของทางธุรกิจในการช่วยเหลือสังคมอยู่เยอะ นะครับด้วยรูปแบบต่างๆกันแต่ตอนนี้ที่ผมสังเกตเองผมก็จะจับเจออยู่3รูปแบบ นะครับในเรื่องของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ไปช่วยเหลือ การต่อยอดในเชิงของนวัตกรรมแล้วก็การต่อยอดในเชิงกลยุทธ์ครับ
ค่ะ ก็ชัดเจนนะคะอาจารย์ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อถึงคราวที่เราต้องช่วยเหลือกันสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่เราเห็นถึงน้ำใจเลยนะคะการหยิบยื่น ไม่ใช่เฉพาะคนตัวใหญ่เป็นคนตัวเล็กเท่านั้นนะคะบางทีคนตัวเล็กเนี่ยแหละค่ะก็ลุกขึ้นมารวมตัวกันนะคะจะเห็นว่าตอนนี้มีอาสาสมัครมากมายเลยนะคะ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะแต่เขาสามารถฟอร์มตัวรวมตัวกันได้ในเวลาอันรวดเร็วนะคะแล้วก็เข้าไป พูดคุยกับบริษัทขนาดใหญ่นะคะเพราะว่าหลายหลายเรื่องเนี่ยบางครั้งการเข้าถึงชุมชนหรือว่าการเข้าถึงที่ผู้ที่ประสบกับ วิกฤตโควิดในเรื่องของบางทีคนอาจจะไม่มีงานทำนะคะก็มีการนำอาหารต่างๆไปแบ่งปันกันนะคะนี่เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะสำหรับสังคมไทยฟังอาจารย์เล่ามาทั้ง3โมเดลจะเห็นเลยว่ามันก็เป็น win-win situation นะคะสำหรับภาคธุรกิจแล้วอาจารย์อาจจะให้มุมมองอีกประเด็นหนึ่งที่ เรามองว่าตอนนี้หลังจากโควิดแล้วเนี่ย คนอาจจะเปลี่ยน มุมมองในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะถามตัวเองว่าถ้าเขาต้องเข้าไปทำงานให้บริษัทไหน เขาอยากจะทำงานให้กับบริษัทที่ มีความตระหนักมีความตื่นรู้ถึงการแบ่งปันให้สังคมอาจารย์คิดว่าอันนี้เป็นประเด็นที่ เด็กรุ่นใหม่มองไหมคะ
มองครับแล้วก็ต้องเรียนคุณเก๋เรียนท่านผู้ชมอย่างนี้แล้วกันครับว่า แม้กระทั่งในช่วงวิกฤตเนี่ยนะครับนะ ราชการประกาศมาขอให้ทุกคน work from home สูงสุด ราชการบังคับได้แต่คุณเก๋เชื่อไหมครับก็ยังมีบางบริษัทนะฮะที่ไม่ work from home นะให้พนักงานเข้ามาทำงานนะครับเนื่องจากผู้บริหารเขาไม่มีความเชื่อในเรื่องของ work from home นะครับแล้วพนักงานในออฟฟิศก็ติดโควิดกันไป ปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศตอนนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาเล่ามาคุยกับคุณเก๋ท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งคือว่าตอนนี้ครับในต่างประเทศที่เริ่มเปิดประเทศเริ่มกลับสู่ภาวะปกติมากขึ้นมันเกิดภาวะแบบหนึ่งที่เรียกว่า Great Resignation Resign นะครับ resignation นี่แหละเป็น great resignation คือเป็นยุคที่ตอนนี้มีการลาออกอย่างมากมายของคนรุ่นใหม่ นะครับในบริษัทต่างๆในโลกตะวันตก นะครับเป็น คำนี้เป็นคำที่อาจารย์ทางด้าน management ท่านหนึ่งท่านเพิ่งตั้งขึ้นมาเมื่อเดือนที่แล้วเองประมาณพฤษภามิถุนาแล้วก็เริ่มพูดถึงกันในสื่อของด้านสหรัฐกันมากขึ้น นะการลาออกครั้งยิ่งใหญ่ นะสาเหตุที่มีการลาออกครั้งยิ่งใหญ่เนี่ย นะครับเนื่องจากว่าพอเริ่มกลับมาปุ๊บ นะครับหลายๆบริษัทก็เริ่มประกาศทุกคนต้องกลับมาทำงานเต็มที่เต็มที่แต่ตอนนี้คนเริ่มเคยชินกับ work from home เริ่มเคยชินกับ hybrid ในขณะเดียวกันนะครับในช่วงโควิดเนี่ย สิ่งที่บริษัทปฏิบัติกับพนักงานอย่างไรปฏิบัติกับชุมชนปฏิบัติกับสังคมอย่างไร มันส่งผลต่อภาพลักษณ์ส่งผลต่อความอยากที่จะทำงานต่อไปของคนรุ่นใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะสังเกตดูเหมือนกันนะครับในประเทศไทยเองเนี่ยถ้าโควิดคลี่คลายซึ่งก็แล้วแต่ว่าสำนักไหนจะพยากรณ์หรือหมอดูคนไหนจะบอกนะครับนะฮะเมื่อโควิดคลี่คลายคำถามคือว่าเราจะเกิดภาวะสมองไหลแบบนั้นเกิดขึ้นไหม นะคนรุ่นใหม่อาจจะบอกว่าฉันอยากจะขอไปทำงานกับบริษัทซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาได้ช่วยเหลือสังคมได้ดูแลพนักงานไม่ปล่อยให้พนักงานเสี่ยงโควิดแล้วมาทำงานอยู่แบบนี้นะครับ
ค่ะก็ต้องชวนกันคิดนะคะว่าตอนนี้เราคงต้องมองหลายมุม หน่อยนะคะจะมองมุมเดียวแค่ผลประกอบการอาจจะไม่อยู่ในสภาวะที่เหมือนปกติในอดีตนะคะ 2-3 ปีนี้เราอาจจะต้อง ไม่ต้องไปกังวลมากในเรื่องของการคำนวณ return การคำนวณอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ นักลงทุนเองก็น่าจะเข้าใจนะคะ อย่าปล่อยให้วิกฤตรอบนี้มันผ่านไปโดยที่เราไม่ได้คิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆนะคะ วิกฤตมันอาจจะทำให้เราเห็นช่องทางในการทำธุรกิจแบบใหม่นะคะรวมทั้งบางครั้งการเข้าไปช่วยเหลือสังคมแบบที่อาจารย์พสุได้นำมาแชร์กันในวันนี้จะเห็นเลยว่าบางครั้งมันก็เป็น innovation ของบริษัทเหมือนกันนะคะทำให้พนักงานในบริษัทเนี่ยมีคุณค่านะคะเห็นคุณค่าของตัวเองว่าในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยเราได้คิดค้นอะไรใหม่ๆนะคะแล้วมันก็อยู่ใน สินค้าหรือบริการของธุรกิจได้และยังได้ไปช่วยสังคมด้วยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้หลายท่านที่ได้ติดตามชมรายการเราก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณไปยัง บุคลากรทางการแพทย์นะคะแล้วก็ภาคธุรกิจต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นการตั้งโรงพยาบาลสนามนะคะการ ส่งข้าวส่งอาหารไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะต้องขอบคุณจากใจจริงๆนะคะแล้วก็หวังว่าเราคงได้มาพูดคุยกันอีกในรายการมองหลายมุมนะคะอาจารย์พสุขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ